สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive บอกและเว็บไซต์ itcoolgang.com ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคอมพิวเตอร์จากทาง MSI นะครับ ซึ่งปกติแล้ว MSI เนี่ยแค่ถือมือเดียวมันยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็น Gaming Notebook แต่สำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งมีโลโก้แปลกๆแบบนี้ มันหมายความว่ามันเป็นรุ่นที่หรูขึ้นมานะครับ ชื่อรุ่นว่า Prestige ขนาด 14 นิ้วนั่นเองครับเนี่ยผมถือให้คุณดูนะครับ ก็ถือว่าใช้มือเดียวถือได้เพราะน้ำหนักของมันนั้น 1.29 กิโลกรัมนั้นถือว่าไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ แต่กับขุมพลังซึ่งเป็น Intel EVO Platform มันจะมีดีแค่ไหนเรามารับชมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับรูปร่างของ MSI Prestige นะครับ ก็ขอเริ่มจากส่วนแรกก็คือด้านบนสุดนะครับ อันนี้คือผมวางในทิศทางของด้านล่างจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนที่เปิดเครื่องจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ จะเห็นโลโก้ MSI นะครับ แต่พูดเลยว่าพอเห็นโลโก้นี้มันก็นึกถึงคำภาษาไทยคำหนึ่งว่าแรง นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆแล้วนะครับ ก็ขอเริ่มจากทางด้านข้างขวามือก่อน ข้างขวามือก็จะมี USB มาให้นะครับ เป็น Type A นะครับ แล้วก็มีช่องอ่าน micro SD card reader มีช่องเสียบหูฟังมาให้นะครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่งดีกว่า ด้านนี้นะครับก็จะมีนี่ครับ มี USB Type C นะครับ สามารถชาร์จไฟได้ทั้ง 2 ช่องนะครับ พร้อมกับไฟสถานะของตัวเครื่อง แล้วก็ที่เหลือก็จะไม่มีอะไรแล้ว ส่วนด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมี ช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่มาก แล้วก็จะมี ลำโพงนะครับ 2 จุด พร้อมกับแผ่นยางนะครับอยู่ตรงนี้ ส่วนด้าน หลังนะฮะ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว ยกนะครับขึ้นของหน้าจอนะครับ แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เปิดขนาดใหญ่มาก แน่นอนว่าเวลาเปิดนะครับ มันก็สามารถที่กางได้สูงสุดนะครับ ถึง 180 องศานะครับ ซึ่งเอาง่ายพื้นที่กล้องอ่ะแทบจะไม่พอเลยนะครับผมขออนุญาตซูมออกนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ก็จะมาพร้อมกับนี่ครับ หน้าจออยู่ที่ขนาด 14 นิ้วนะฮะ ซึ่งเป็นหน้าจอธรรมดา แต่ไม่มีปุ่มสำหรับผลักปิดนะครับ การปิดจะต้องกดที่ซอฟต์แวร์อย่างเดียวเท่านั้น และแน่นอนครับว่าส่วนของคีย์บอร์ดออกมาก็ ถือว่ามีจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆเลย โดยคีย์บอร์ดนั้นมีขนาดปุ่มค่อนข้างใหญ่ เราสามารถที่จะพิมพ์แล้วก็ใช้งานได้อย่างค่อนข้างแนบเนียนนิ่ม การพิมพ์นั้นเงียบมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่คุณได้เห็นก็คือจะเป็นช็อตที่ผมไปถ่าย การพิมพ์งานปกตินะครับ ซึ่งสังเกตก็คือคีย์บอร์ดนั้นค่อนข้างเงียบนะครับนอกจากนี้ยังมี touchpad มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้ พร้อมกับโลโก้ของ Intel EVO Platform ด้วยนะครับ เท่ากับเครื่องรุ่นนี้รองรับเทคโนโลยี EVO Platform นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันในเรื่องของหน้าจอกันดีกว่านะครับ สำหรับหน้าจอของ MSI Prestige 14 นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 14 นิ้ว และไม่ได้เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบด้านครับ มันก็ดูดีใช้ได้เลยทีเดียวครับสำหรับคอมพิวเตอร์ในระดับแบบนี้ แล้วก็มีระบบสแกนใบหน้ามาให้ด้วยนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างบนนี้ข้างๆกับเว็บแคมนั่นเอง เท่ากับคอมพิวเตอร์รุ่นนี้รองรับระบบสแกนใบหน้า และระบบสแกนลายนิ้วมือด้วย ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกใช้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของลำโพงกันดีกว่าครับว่าลำโพงของ MSI Prestige 14 นั้นจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ หลังจากชมเสียงปุ๊บ เราก็จะเข้าสู่ในเรื่องของฟีเจอร์การทำงานของตัวเครื่องกันครับ
สำหรับระบบปฏิบัติการของ MSI Prestige 14 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Windows 10 มันอัปเดตเป็น Windows 11 ได้แน่นอนครับ แต่ว่าจุดเด่นนะครับ มันก็คือในเรื่องของการสามารถเปิดปิดเว็บแคมแล้วก็สามารถปรับ performance นะครับ จากการกดปุ่มข้างล่างนี้ ความสว่างหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่กดปุ่มพวก control อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของแอปพลิเคชันที่ควบคุมตัวเครื่องก็มีนะครับ ชื่อว่า MSI Center Pro นะครับ ก็จะสามารถที่จะปรับในเรื่องของ performance นะครับได้ แล้วก็สามารถในปรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้นะครับ ตั้งแต่การ ถนอมแบตเตอรี่นะครับ รวมถึงการใช้แบบ balance แล้วก็แบบ best mobility อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกำหนดได้ Audio นะครับ ในส่วนของ Audio นั้นก็จะมีในเรื่องของการปรับในเรื่องของ noise นะครับ ว่าเอ้ยถ้าสมมติว่า noise จาก ลำโพงนั้นน่ะ มันจะมีการช่วยลดเสียงรบกวนอย่างไรได้บ้างนะครับ ผ่าน MSI AI Engine แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ก็อย่างที่คุณได้ยินนะครับ เสียงมันก็จะค่อนข้างคมชัด แล้วก็จะมีการควบคุมเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะครับ ว่าจะให้ทำงานอย่างไร แล้วก็รวมไปถึงตอนนี้ สถานะของ SSD เป็นอย่างไรด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังสามารถแสดงเป็นกราฟนะครับ ในเรื่องของ performance ต่างๆ สามารถที่จะเช็คว่าความจำของเครื่องเป็นอย่างไร แล้วก็มี System Restore พร้อมกับ MSI Recovery ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการสำรองข้อมูลนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นการ support นะครับว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียง การตอบสนองนะครับ รวมถึง Touchpad Keyboard HDMI แล้วก็สามารถที่จะกดเป็นทั้งหมดได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการเช็คนะครับ After Sales Service การอัปเดตนะครับว่าแต่ละแอปหรือว่า driver มีการอัปเดตไหมบ้างฟอร์มนะครับ ส่งปัญหาแล้วก็เป็น Channel ของการติดต่อของทาง MSI ที่เหลือนั้นก็จะเป็นพวกฟีเจอร์เช่นตัวของปุ่มฟังก์ชันต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกด จากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็แค่นี้ก็เยอะแล้วก็ปุ่ม Home ตรงนี้ก็เป็นแค่ System Information เฉยๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันที่ติดมาให้ฟรีนั้นก็ส่วนใหญ่จะเป็นKiller Control นะฮะ แล้วก็จะเป็นฟีเจอร์เกี่ยวกับการสร้างเพลงนะครับ ตัวนี้มันก็คือจะเป็นการเช็คนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี Wi-Fi ต่างๆนะครับ ว่าตอนนี้รอบข้าง Wi-Fi ของเรานั้นเป็นอย่างไร แล้วก็มี recommend อย่างไรได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานของ EVO Platform เนี่ยจะติดมาให้อยู่แล้วในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย อาจจะมีในเรื่องของการเช็ค driver ระบบเสียงนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่ง MSI นั้นก็ติดตั้งมาให้ แบบ พอสมควรเลยนะครับ เช่นตัว driver ตัวนี้นะครับ ที่ ควบคุมทั้ง AI มีทั้ง Sound Tracker มีการแชร์ แล้วก็ Setting ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะปรับได้นะครับ อันนี้นะครับคือทั้งหมดของฟีเจอร์ตัว MSI Prestige เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันเลยครับ
ด้านสเปคเครื่องของ MSI Prestige 14 ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Intel EVO Platform นะครับ โดยเป็น i7 1195G7 นะครับ มาพร้อมกับการ์ดจอ Iris Xe นะครับ RAM DDR4 16 GB ไม่สามารถเพิ่มได้ SSD 512 GB ก็ไม่สามารถเพิ่มได้ รองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็มีช่องเสียบต่างๆ ที่ครบไม่ว่าจะเป็น USB Type A USB Type C แล้วก็มี Combo Port ไม่มี HDMI แบตเตอรี่ขนาด 52 วัตต์ hour ลำโพง 2 ตัว
ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ขอเริ่มต้นจาก 3D Mark กันก่อนนะครับสำหรับ MSI Prestige 14 นะครับ ก็ทำได้อยู่ที่ 1,300 คะแนนพอดีนะครับ ก็ถ้าที่ดูจากกราฟมานะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีระดับของ Ultrabook เลยครับ เรียกได้ว่าก็สมกับการเป็น Intel EVO Platform ครับ ต่อมาก็คือ PC Mark 10 นะครับ ก็ทำได้อยู่คะแนนเฉลี่ยที่ 3,973 คะแนนนะครับ เมื่อดูจากภาพรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ CPU ค่อนข้างเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ มันก็จะเกิดกราฟแบบนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าการทำงานของเครื่องนั้นก็เรียกได้ว่าทำงานได้เต็มที่นะครับ ไม่มีการโหลดเยอะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นั้นเนื่องจากผมเสียบชาร์จอยู่ก็เลยทำให้มันไม่มีการลดลงมานะครับ ส่วน Crystal Disk Mark นะครับทำได้อยู่ที่เท่านี้ครับ โดยมันอ่านได้สูงสุดที่ 6,000 เลย โอ้โห ถือว่าแรงมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว 4K นั้นอาจจะมีการ drop ลงมานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ
เรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์รุ่นนี้นะครับ ผมได้ติดตั้งเกม Genshin Impact เอาไว้ ปรากฏว่ามันกลับเล่นได้ค่อนข้างดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเวอร์ชันของ PC แม้ว่าสเปคจะเป็น Ultrabook ครับ
Cool it!
ส่วนในการใช้งานจริงนะครับ ก็ขอให้ดูช่วงตรง on time แบตเตอรี่นะครับ ผมได้ใช้ไปประมาณ 6 ชั่วโมงแล้ว ก็พบว่าแบตเตอรี่นั้นก็ยังเหลือไฟอยู่ประมาณ 33% นะครับสำหรับตัวเครื่อง MSI Prestige เนี่ย มีกำลังไฟของแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 52 วัตต์ hour ก็ถามว่าทนไหม ทนครับ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้งานแบบคนปกตินะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้งานแบบโหดๆอะไรเงี้ย มันก็คือทนมากๆครับ ส่วนอะแดปเตอร์ของ MSI Prestige 14 นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ 65 วัตต์นั่นเองครับ จ่ายไฟด้วยปลั๊กไฟนี่นะครับ รับไฟมาแล้วก็เข้ากับ USB Type C อันนี้ครับ เมื่อเราเสียบ USB Type C เข้าไปนะครับ มันก็จะใช้เวลาในการชาร์จนั้นไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มันอยู่ที่ 84% มันก็จะใช้เวลาประมาณ 21 นาทีก็เต็มแล้วครับ
พูดเลยว่าหลังจากที่ได้ทดลองใช้งานกันแล้วนะครับ ก็คอมพิวเตอร์รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผ่านมาตรฐาน EVO Platform นะครับ ทั้งเปิดเครื่องเร็ว รองรับ Wi-Fi 6 รองรับเทคโนโลยีการเชื่อมต่อใหม่ๆ แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆ ที่เรียกได้ว่ามาแบบครบเครื่องเลยแถมผ่าน Military Grade ด้วยทำให้มันมีความคงทนอย่างมากเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับ นั่นก็คือนอกจากกางหน้าจอได้ 180 องศานะครับ ตัวคีย์บอร์ดเองนะครับ ก็ยังสามารถที่จะรองรับการพิมพ์ แล้วก็มีความนิ่มในการพิมพ์ที่เรียกว่าดีมากๆเลยทีเดียวครับ กับราคาของมันนะครับ โดยเครื่องรุ่นนี้อยู่ที่ 37,990 บาท ถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายเมื่อเทียบกับในระดับเดียวกันนั่นเองครับ ก็สามารถที่จะไปกดสั่งซื้อได้ทั้งออนไลน์ แล้วก็ไปรับชมตัวจริงที่ตัวแทนจำหน่ายของ MSI ทั่วประเทศครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ อย่าลืมกดกระดิ่งอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ส่วนคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างนี้ หรือใน facebook.com/big ได้บอกเช่นเดียวกันนะครับ